ตอนนี้ติดตลาดมากๆแล้วก็ทุกคนชมว่าอร่อยเนี่ยก็จะเป็นตัวไส้กรอกไส้กรอกเราก็จะมีทั้งหมดหลายสูตรมากรสชาติที่แตกต่างจากท้องตลาดตัวสินค้าเนี่ยยังมีในกลุ่มที่ healthy แล้วก็เหมาะกับลูกค้าตัววัตถุดิบกับรสชาติข้างในเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าต้องมาลอง ถ้ายอดขายของสาขาหลักก็เดือนหนึ่งก็ตกไม่ต่ำกว่าแสนนะครับผม Good Taste ของเรานะครับก็จะขายสินค้าอาหารสดแปรรูปก็จะมีคอนเซปต์หนึ่งเรื่องรสชาติความอร่อยนะครับสองเรื่องของวัตถุดิบแตกต่างจากท้องตลาดมีคุณภาพแล้วก็เหมือนที่เราหยิบยื่นให้คนในบ้านทานและที่สำคัญตัวสินค้าต้องมีความแปลกใหม่ไม่จำเจนะครับรสชาติไม่เหมือนในท้องตลาดเลยเช่นกันครับ จริงๆก่อนหน้านี้ทำหลายอย่างเลยครับผมแต่ว่าก่อนที่จะ Good Taste เลยเนี่ยช่วงโควิดเนาะเราก็จะมีเรื่องของการทำอาหารเริ่มขายเริ่มส่งเรารู้สึกว่าธุรกิจอาหารเนี่ยเป็นธุรกิจที่เออน่าสนใจแล้วก็เป็นธุรกิจที่ถ้ารสชาติดีมีการสั่งซื้อซ้ำตัววัตถุดิบดีสั่งซื้อซ้ำตอนนั้นก็เริ่มขายจากในกลุ่มหมู่บ้านมีการออกตลาดบ้างผลตอบรับเริ่มดีแต่เราก็อยากจะมีความสนุกกับการทำอาหารไปด้วยเราก็อาจจะหยิบตัวอาหารที่มีความสนุกสามารถปรับเปลี่ยนรสชาติได้นะครับมาให้ลูกค้าเกิดความสงสัยว่าเฮ้ยรสชาติต่างๆออกมาเป็นแบบไหนที่จะเห็นในรูปแบบอื่นๆที่ไม่เคยเห็นในสินค้าแบบที่เขาเคยเจอครับ เปิดมาทั้งหมดสามปีตอนนี้มีทั้งหมดประมาณ สี่ถึงห้า สาขาจุดเด่นของทาง Good Taste เลยนะครับจะมีเรื่องของตั้งแต่รสชาติที่แตกต่างจากท้องตลาดแล้วก็ตัวสินค้าเนี่ยยังมีในกลุ่มที่ healthy แล้วก็เหมาะกับลูกค้ากลุ่มเฉพาะอย่างเรื่องของการลดน้ำหนักทางแบรนด์ก็จะคัดสรรให้ ตัวที่เด่นๆตอนนี้ติดตลาดมากๆแล้วก็ทุกคนชมว่าอร่อยเนี่ยก็จะเป็นตัวไส้กรอกไส้กรอกเราก็จะมีทั้งหมดหลายสูตรมากหลายรสชาติอย่างสูตรพิเศษอย่างพวกมันน้อยหรือคีโตหรือว่ารสชาติแปลกๆอย่างกะเพราลาบไส้อั่วหรือว่าจะเป็นไส้กรอกข้าวไส้กรอกวุ้นเส้นตัวนี้ก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับในท้องตลาดนะครับแต่ว่าตัววัตถุดิบกับรสชาติข้างในเนี่ยผมผมต้องบอกเลยว่าต้องมาลองที่สาขาเอง ราคาขายเริ่มต้นนะครับถ้าเกิดว่าพร้อมทานเนี่ยตั้งแต่สี่สิบเก้าบาทแล้วก็ไซส์กลางจะอยู่ที่เก้าสิบห้าแล้วก็ไซส์ใหญ่สุดนะครับแบบกินอิ่มน่าจะอิ่มทั้งบ้านเลยนะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทถ้ายอดขายของสาขาหลักนะครับก็เดือนหนึ่งก็ตกไม่ต่ำกว่าแสนนะครับผม ราคาแฟรนไชส์มีหลากหลายรูปแบบนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเลือกที่เป็นห้างนะครับพื้นที่ก็ต้องดูขนาดหน้ากว้างก็ถ้าเกิดว่าเป็นหน้ากว้างแบบสักประมาณสองเมตรเนาะขนาดมาตรฐานปกติที่ลงในห้างกันเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ถึง เก้าหมื่น ขึ้นไปราคาแฟรนไชส์ขึ้นอยู่กับหน้ากว้างเลยเราก็จะไม่ได้ fix ว่าเท่านี้คือเท่านี้แต่ว่าเราจะดูว่าพื้นที่ความเหมาะสมอาจจะมีการปรับหน้างานจริงๆแล้ว customize ให้ลูกค้าแล้วตรงไหนที่ไม่จำเป็นเราก็ตัดออกนะครับเพื่อให้การเริ่มต้นได้ง่ายขึ้นนะครับของลูกค้าถ้าเรื่องคืนทุนนะครับสาขาตัวเองเนาะประมาณแค่สามเดือนก็คือคืนทุนแล้วตอนนี้เราก็มีตัว rate แฟรนไชส์ที่ราคาย่อมเยาลงนะครับก็คือหลักหมื่นกว่านะครับ หมื่นพันเก้าร้อย นะครับตัวนี้สามารถเริ่มต้นได้นะครับเป็นแบรนด์ลูกนะครับ Good Taste Store นะครับพร้อมออกอีเวนต์ตลาดลานเบียร์ตอนนี้เราก็กำลัง test อยู่ก็ยอดขายไปได้สวยนะครับเขาเรียกว่าลงทุนน้อยทำกำไรได้ง่ายขึ้น สำหรับผู้ที่ลงทุนแฟรนไชส์นะครับสิ่งที่ผมจะสอนนะครับสอนตั้งแต่เจ้าของสาขาเลยนะครับเรื่องของการที่ต้องรู้เรื่องของการวางแผนนะครับยอดขายขั้นต่ำยอดขายที่ต้องการได้วันที่ยอดตกวันที่ยอดขึ้นนะครับแล้ววันที่ต้องจัดการการขายในพื้นที่และนอกพื้นที่ยังไงแล้วก็จัดการเรื่องของตัว พี ซี แล้วก็หน้าร้านส่วนของทาง พี ซี นะครับเราก็จะสอนในเรื่องของการทำงานทางทีมเราเนี่ยก็คือจะมีทีมที่ลงไปช่วยเซตหน้าร้านนะครับตั้งแต่เปิดใหม่นะครับจนทำงานจนเป็นหลังการขายนะครับเราก็ยังไปช่วยเช็คความเรียบร้อยก็ยังมอนิเตอร์ยอดขายกันอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาตรงไหนเราสามารถแบบปรึกษาเราได้ตลอดต่อเนื่องนะครับ ของเป้าหมายถัดไปของทาง Good Taste นะครับหลักๆอ่ะเราอ่ะอยากจะทำเป็น shop พอสินค้าไปเริ่มเป็นที่รู้จักเอ้ย friendly มากขึ้นตอนนี้มันก็มีตัวที่ติดตลาดแล้วผู้คนไว้ใจเราก็ค่อยๆเติมตัวสินค้าอื่นๆเพื่อให้แบบเออสินค้าที่ทุกคนเดินเข้ามาแล้วรู้ว่าอ๋อโอเคมันมีคอนเซปต์สินค้าแบบนี้แล้วเข้ามาแล้วสบายใจกับแบรนด์เรา ก็ขอขอบคุณทาง Lotus นะครับที่มอบโอกาสให้กับทาง Good Taste ได้เข้าร่วมโครงการ Lotus Smart SME โครงการนี้นะครับนอกจากมอบความรู้มอบประสบการณ์ได้เรียนกับกูรูโดยตรงเนี่ยแล้วยังทำให้เราได้ connection แล้วก็ประสบการณ์ที่มากมายนะครับในโอกาสที่เราแบบไม่ได้จะหาพบเจอกันได้ง่ายๆครับผมนอกจากนี้นะครับยังทำให้ธุรกิจเราเนี่ยได้รับความรู้นะครับและสามารถต่อยอดเพื่อให้ธุรกิจเราโตได้มากขึ้นกว่านี้ครับ
สำหรับคนที่สนใจแฟรนไชส์ Good Taste ของเรานะครับ สามารถติดต่อมาที่ Facebook Good Taste หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า หก หก ได้เลยครับ